สวัสดีครับนี่คือรายการภาษาวัยรุ่นวันละคำ SEASON2 ครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งครับในครั้งนี้คลิปนี้เราจะนำเสนอคำว่า ไม่ไหวจริงๆตอนนี้ใครไหวไปก่อนเลยมักใช้เวลาที่เจอเรื่องกระทบต่อจิตใจมากๆสามารถใช้ได้ในทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีวันนี้รายการภาษาวัยรุ่นวันละคำก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ